ในคลิปนี้นะครับตองแปดจะมาพูดถึงวิธีการใช้ยากลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะครับซึ่งตามหลักความเป็นจริงแล้วนะครับกลูโฟซิเนตนั้นเป็นยาประเภทดูดซึมนะครับแต่มีคุณสมบัติเป็นสารประเภทสัมผัสคือออกฤทธิ์แบบพาราควอตนะครับแต่มีการทำลายเหมือนไกลโฟเซตแล้วในเมื่อกลูโฟซิเนตนั้นเป็นได้ทั้งดูดซึมและเผาไหม้ในเวลาเดียวกันตามที่เราเข้าใจนะครับแล้วถ้าหากว่าเราจะใช้กลูโฟซิเนตให้เป็นยาเผาไหม้อย่างเดียวหรือเราจะใช้กลูโฟซิเนตให้เป็นยาดูดซึมอย่างเดียวนั้นเราจะมีวิธีการใช้อย่างไรนะครับและถ้าหากว่าเราต้องการใช้กลูโฟซิเนตให้มีการออกฤทธิ์ทำลายแบบยาเผาไหม้เราควรทำการฉีดกลูโฟซิเนตในช่วงที่ดินของเรานั้นมีความชื้นน้อยหรือดินแห้งนะครับและเลือกการฉีดกับวัชพืชที่เพิ่งงอกหรืออยู่ในช่วงกำลังสร้างความเจริญเติบโตในช่วงแรกๆนะครับและวัชพืชนั้นนะครับจะต้องเป็นวัชพืชที่ไม่มีรากหยั่งลึกนะครับและภายหลังจากการฉีดแล้วนะครับฝนนั้นจะต้องไม่ตกต้องไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงและถ้าหากว่าเราต้องการใช้กลูโฟซิเนตให้มีการออกฤทธิ์ทำลายเหมือนดูดซึมเราควรทำการฉีดกลูโฟซิเนตในช่วงที่ดินของเรานั้นมีความชื้นพอสมควรนะครับและควรทำการฉีดกับวัชพืชที่มีลักษณะเป็นกอใหญ่ต้นใหญ่นะครับมีลำต้นที่แก่นะครับรวมถึงวัชพืชที่มีรากหยั่งลึกนะครับเพื่อที่จะทำให้ประสิทธิภาพของตัวยา